ฝูงนกกับแรดใจร้าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าแห่งหนึ่ง มีนกนานาชนิด สร้างรังอยู่บนต้นไม้เป็นจำนวนมาก นกหลายชนิดที่สร้างรังอาศัยอยู่ที่นี่มักจะทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำทุกวัน ในวันหนึ่ง แรดตัวหนึ่งเดินเข้ามาในป่าแถบนั้น มันเห็นว่านกมีมากมายอาศัยอยู่บนต้นไม้ แรดที่กำลังหิวจึงเอานอของมันกระแทกไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง จนรังของนกสีเขียวที่อยู่บนต้นไม้ตกลงมา จากนั้นมันจึงกินไข่นก กินลูกนกตัวเล็กๆที่ร้องอยู่ในรังนั้น เมื่อแรดอิ่มจากการกินลูกนกแล้ว มันก็เดินจากไป แม่นกสีเขียวโกรธมาก แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรแรดตัวนั้นได้ ได้แต่ร้องไห้ บรรดานกทั้งหลายต่างหวาดกลัว จึงพร้อมใจกันมาประชุมหารือกัน แล้วนกสีแดงก็ออกความเห็นว่า แรดตัวนี้มันจะต้องวนกลับมาอีก พวกเราต้องร่วมมือกันขับไล่มันไป แต่นกสีเขียวแย้งว่า ไม่เอาหรอก แรดตัวนั้นใหญ่โตและแข็งแรงนัก พวกเราสู้ไม่ได้หรอก ใช่ใช่ พวกเราทำอะไรไม่ได้ นกสีเหลืองเห็นด้วย และด้วยเหตุที่นกเหล่านี้ชอบขัดแย้งกันอยู่เป็นประจำ พวกมันจึงไม่มีใครเห็นด้วยกับข้อเสนอของนกสีแดง จึงไม่มีใครที่จะเตรียมตัวรับมือกับแรดตัวนั้นเลย เมื่อไม่มีใครเห็นด้วย นกสีแดงสามีภรรยา จึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดี ว่าแล้วทั้งสองก็ช่วยกันย้ายรังของมัน ไปอยู่บนต้นไม้ที่สูงขึ้นไปบนหน้าผา ซึ่งแรดไม่มีทางปีนขึ้นไปได้เลย วันรุ่งขึ้นแรดตัวเดิมก็กลับมา คราวนี้มันเอานอชนกระแทกต้นไม้ทุกต้นที่อยู่บริเวณนั้น ทำให้รังนกตกลงมาเต็มไปหมด ไข่และลูกนกที่ร่วงหล่นลงมา ล้วนกลายเป็นอาหารของแรดจนหมด บรรดาพ่อแม่นกต่างพากันเสียใจที่ไม่คิดหาทางรับมือกับแรดตัวนี้ไว้ตั้งแต่แรก ในขณะเดียวกัน ครอบครัวของนกสีแดงที่เตรียมการป้องกันไว้ล่วงหน้า กลับมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ระมัดระวังตัวจะปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ